อ่าสวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับ ตัวนี้อ่าเป็น อาร์ ที นะครับ รู้สึกว่า อาร์ ที อะไรวะเนี่ย
มันจะข้าวมาตู้เลย
อ๋อเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็ยังเก่งก็ไม่น่าจะเกินร้อยยี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ <coughs> พี่เขาบอกว่าอ่าจะเอามาทำเป็นหนึ่งห้านะครับ แต่เน้นนะครับความเหวี่ยงแท้ก้านแท้ บอกลูกแหวนแท้ ฝาสูบแท้หัวฉีดแท้นะครับ
นี่ฝั่งโน้น
เอ๊ะมันก็แท้ทั้งคันแล้ว <laughs> หมด <laughs> เออ ก็เขาจะเน้นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างอื่นก็จัด ตามใจช่างเลยว่างั้นนะครับ
อะไรอีกคนมันไปไหนอ่ะคนไหนต่อคนไหนต่อ
อ่าสีไม่ต้องทำก็
เรียกมั่วหมด
เห็นพี่ก็บอกเอาท่อด้วย โอ้โหอีสำคัญท่อนี่แหละ
น้ำพิษมึงอ่ะเมีย ห่วงยังไม่ให้ไปหรือเปล่าเขาโทรหาก็ไม่ติดเขากวาดเขาลางั้นต้องให้มาช่วย
เอาลองโอ้โหจะติดไหมเฮ้ย
โทรก็ไม่รับ บอกเมียมันเดี๋ยวก็เสือไอ้พวกนั้นชอบใจใหญ่เลยไอ้พวกที่ทำงานให้มันเขาก็ใจพูดถูกใจ
ก็มันก็ไม่พอ
มัน
มันนะมันเครื่องไม่ขึ้นด้วย อ่าพอพอพอออกกันแล้ว โอ้ย
มาช้า
มารู้สึกช้าจังวะ
เออเออ ไอ้ตัวทำลูก
นะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตรื้อเลยนะครับผม อ่ะช่างรื้อเลย เดี๋ยวเอาอ่างไปควาน อ่าเดี๋ยว
ดี
ลูกปืนนะโละใหม่หมดนะครับ
จะได้ไม่โทรมาขอยืมตังค์
อ่าโอ้โหแหม่ สองชั้นเลยให้นด
การขาด
เอาลูกชายมานี่ดิ
อ่ะโอเคนะครับผม เอ๊ะมาจากไหนนะลูกค้าเนี่ย
โอ้ยมึงปล่อยให้ลูกมึงอดได้ไงวะ
ไม่ต้อง
ฮะ
เนี่ย
นุชที่ไหนนะเครื่องเนี้ย
มาหายายก่อน
เนี่ยมันอยู่ไหน
หิวไหมลูก
ไหนอ่ะ มันจะมีมึงเห็นไอ้นด ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปกินที่ร้าน
อ้าวเอ้ยร้องอ้าวหิวไหมลูก
จากละโนดเนี่ย จากอ๋อมาจากพี่โนด
ตัวนี้นะ
ร้องอ้าวหิว
ไปขนมปังหมูจะไป
ฮะ อ่าใช่ใช่ โหมาแบบนานจัด <laughs> ผลนะครับ รู้สึกว่าอยู่สงขลาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ
มันถ่ายรูปไว้มันอยู่เครื่องนู้นไง
อืม อ่า สรุปแล้วนะครับ มาจากสงขลานะครับพอดีพี่ก็โทรมาถามเมื่อเช้าว่าเครื่องถึงไหนแล้วนะครับ อ่าใกล้ถึงคิวแล้วนะครับ อีกประมาณสองเดือนนะ
เกียวโรยเป็นเลยอ่ะ
ต่องานนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดการเลย ก็คือจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าไม่ต้องทำสีนะครับ มันจะไวหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือก็จะล้างปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำเป็นหนึ่งห้านะครับ สเต็ปย่ำนาไล่ข้างทั่วไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม
เดี๋ยวก็ปลูกแล้วแต่ผลลูก
อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็คว้านอ่างเสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่องอ่า ลูกค้าที่ส่งมาทำนะครับ ก็ ตัวนี้คว้านเป็นหนึ่งห้าเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะอ่าสเต็ปผมนะครับ ผมจะคว้านฟิตนะครับ จะไม่ค่อยแบบหย่อนร่วงนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ปรากฏปุ๊บจะแน่นเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตไปล้างแป๊บนึงนะครับแต่ว่าสีอะไรไม่ทำนะครับตัวนี้นะครับเจ้าของคุยแล้วบอกบอกแล้วถามเขาแล้วนะครับว่าสีเอาสีเดิมนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ อันนี้เขาเหวี่ยงแท้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับตาม ที่บอกเลยเลขสิบสี่นะครับนี่นะครับ ของแท้ แล้วก็ลูกปืนใหม่ทั้งตัวนะครับ แล้วก็ฝาสูบแท้นะครับนี่ผมจะบอกวิธีดูนะฝาสูบแท้นะครับ นี่ รหัสนะครับนี่ ของแท้เลยตัวนี้นะครับ กล่องนี่นะครับนี่ ส่วนมากจะของจะเน้นแท้ซะส่วนใหญ่นะครับ วาล์วก็แท้นะครับ แต่หัวฉีดก็แท้นะครับหัวฉีดออกมายัง อ่ะ ก่อนนี้โปะลูกแหวนแท้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยว ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผมลูกบอลลง balance ลูก balance นี่จะใช้เป็นของ เอ็น แอล อาร์ นะครับนี่นะครับอ่า ก้านแท้ นี่นะครับก้านแท้ ก้านแท้ให้ดูไงนะครับดูน็อต นี่นะครับน็อตน็อตแท้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต อ่าประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม เกะกะจริงๆกับพัดลมมึงเนี่ยเฮ้ย อ่ะนะครับอันนี้ลูกสูบใส่เรียบร้อยนะครับน้องหมุนที่ขึ้นสุดไปแล้ว อ่ะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะ บอกพอดีนะ แน่นไหมหรือพอดีแหละ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็ชุดสปริงนะครับ ใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ อืมนี่ประมาณนี้สติปสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยว เหลือตุ้มนะครับตุ้มดามนะครับเดี๋ยวตุ้มดามเดี๋ยวผมจะไปอ่าไปเชื่อมแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เบาให้พร้อมเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับปะเกน
เออว่ะ
เอามายัง หกร้อยห้าเด้อ อันไหนไม่มีเขียนนะใช่แล้ว อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วนะครับอันนี้ตุ้มดามนะครับนี่เจ้าของดูเลยนะครับนี่ตุ้มดามไล่เบานะครับแล้วก็ไอ้อะไรอะที่ว่าไม่ดีอะ ขนไหมนะโอ้เปลี่ยนเถอะเนี่ยบันมันเครื่องเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสึกแล้วเนี่ยนะครับอันตรายนะครับ อ่ะโอเคนะครับอ้าวขออนุญาตปิดเลยแล้วก็พี่เขาท่อไอดีเสียด้วยนะครับของช่างตะเป็นไอดีกองเดิม อ่ะตามนั้น อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับอันนี้เป็นหัวฉีดแท้นะครับหนึ่งห้านะครับนี่หัวฉีดยกเรือนนะครับของแท้นะครับอ่า ใส่เลยน้อง ตามสั่งเจ้าของนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะเจ้าของเขาบอกว่าให้อันนี้ด้วยใช่ไหมลูกยาง อ่าใส่ลูกยางถังด้วยนะครับ ก็ตอนแรกพี่เขาบอกว่าแกจะเอาเฉพาะ ถอยเสียนะครับเพราะว่าถอยเสียเนี่ย ถ้าเราไปใส่กองเดิมประเภทนี้นะครับเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้มันชนนะครับเพราะว่าท่อมันจะพาดไปทางนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นท่อกองเดิมแบบเนี้ยมันจะต้องมาอีกทรงหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันมีแต่ทรงออกข้างนะครับทรงออกข้างปุ๊บไอดีก็ต้องออกข้าง หมายถึงอย่างนี้นะครับเนี่ยออกข้าง เนี่ยครับ ถ้าใส่กองเดิมเนี่ยกองเดิมมันจะโค้งออกมาหลังแล้วงอขึ้นมันจะชนตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่า เราก็เลย เราก็เลยต้องให้พี่เขาไอดีไปด้วยนะครับ ถึงถึงมันถึงจะได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับผม ของเดิมมันแย่นะครับนี่ของใหม่นะครับนี่ ใหม่แท้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
มี
อ้าวช่างลองดิ
อืมภารกิจเนี่ยเบสนะ
อ่ะเกจดันขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ หนักไหมน้อง อ่ะ
โอ้ตัวตามหมุนหนัก
ฮะ
นู่นหมุนเบาหว่องเลยนะ
เออ
มีเสียงไหมน่ะ
อ่ะธรรมดาพอไอ้น้อง เขามีไอ้นั้นมาป่ะช่างตอง ไอ้บุหรี่อ่ะ
ไม่มีกว่า
อ่ะให้น้องก่อน อ่ะปล่อยมันปล่อยมัน อันนี้มือหมุนของใคร
ไม่รู้อ่ะของใคร ของเราของเขา
อ่ะจับผ้าดิ ปล่อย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 อ่ะ อีก อีก วันพอได้มั้งอันนี้จูนยังเนี่ย ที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  อ่ะอัดอัดอัดดูควันหน่อย เอ้า อีกอีกอีก อีก อีกอีกอีก วันมันก็เหมือนว่ามันจะไม่เท่าไหร่ เอาใหม่เอาใหม่อย่าดันเลยใช้หนีบ
ไม่กล้องเดิมเสียงดีดูตัวหนึ่ง
เอา อีก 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 โอเค ไม่ไหวอ่ะ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ กำลังใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น step แบบว่าอ่า ไล่ข้างใช้งานทั่วไปนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะจัดส่งแล้วนะครับก็อยู่ที่ไหนนะช่าง นุชอยู่ที่ไหนนะเครื่องอะ พัท เอาอย่าลืมอีกแม่ อ่ะเดี๋ยวดูดิให้ไปให้ดูดิว่าอยู่ที่ไหน รู้สึกว่าจะไกลซะด้วยนะครับ แต่เครื่องนี่ก็โอ้โหรู้แล้วน่าจะ น่าจะหลายปีแล้วถึงก็ก่อนเลยนะครับเนี่ยพวกเหล็กพวกอะไรนะครับ แต่ดีอย่างนึงเขาไม่ให้ทำสี <laughs> ไหวหน่อยนะครับ
ว่ามันดุดีได้ไง
อ่าได้อยู่เขาวาวเดิมเนี่ย ฮะ
สงขลา
อ่าสงขลาโอ้โห
โอ้
<laughs>
โห
โอ้ได้เลยนะครับเนี่ย
เขาไปย่ำนาเหรอ
อ่า สงขลาสงขลา
ปักใต้เลยกันเนี่ย
อืม
โอ้โหมาจากใต้เลยอะ
ก็ประมาณนี้นะครับก็
ไปย่ำนาหรือไปลากเรือ
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ
ใส่เครื่องเรือ
อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เขาไปขับหลุม